Porsche Centre Pattanakarn ครบรอบ 10 ปีแล้วนะคะ ในปี 2025 นี้มีอะไรอัปเดตบ้าง ไปชมกันค่ะ มีรถ display ให้เลือกมากที่สุดในประเทศไทย ครบทั้ง Porsche Line Up คันจริง สีจริง ให้เลือกได้อย่างจุใจค่ะ
ห้อง Consultation มากถึง 5 ห้อง ใช้เวลาได้อย่างเต็มที่และ Private สุดๆ พร้อม Fitting Lounge ใหม่ ให้คุณได้ออกแบบ Porsche ในฝันกับ Material Update ล่าสุด
มีบริการ Consignment ฝากขายรถคันเดิมปอร์เช่ ครบจบในที่เดียว
นอกจากรถที่ personalize แล้ว เรายังมี Porsche Plus และ Porsche Barista จะเมนูอะไรก็พร้อมรังสรรค์เครื่องดื่มที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับคุณได้
รถทดลองขับก็มีให้ test ครบทุกรุ่นแถมเปิดบริการทุกวันแบบไม่มีวันหยุดเลยค่ะ พวกเรารอพาคุณไป test drive อยู่ที่ Porsche Center Pattanakarn นะคะ แล้วพบกันค่ะ